ไม่เอาหนูอิจฉา ของหนูก็ขาวนะคะป๋า ดูสิคะ ของหนูก็ขาวนะคะ
ตอนอยู่มันดำหน่อย
พ่อหนูเปลี่ยนไป พ่อหนูเปลี่ยนไป ขอบคุณนะฮะที่ให้โอกาส แอนดี้มาโชว์
ไม่มีใครย้อนที่ไม่เลยอ่ะ
เออเนาะทำไมไม่มีใครให้ทิปเลยอ่ะ อาขาพี่ช้าขา พี่ช้าขาหนูก็มีนมนะคะพี่ช้า
พี่ช้าพี่ช้าพี่ช้า
ไม่มีอ่ะ ไม่กล้าเข้าอ่ะ อะไรนะ พอดียังไม่ตะกี้ที่ได้ไปยังไม่พอทำนม เดี๋ยววันหน้าไปตายที่จะเสริมนม
เดี๋ยวคนเตะเมื่อกี้นะโกเดี๋ยววิ่งมาเก็บ
เนี่ยจริงๆชั่วโมงนี้ มาค่ะ สวยกว่าสาวกว่า แล้วสวยกว่าแล้วก็สาวกว่าจะเอาส่วนไหนอะอึมเนอะ เอาเลยเว้ย
ป้อนเค้ก
ถ้าให้ป้อนเนี่ยแค่10 เหรียญแต่ถ้าไม่ให้ป้อนเนี่ย20 เหรียญ สรุปจะเอา20หรือ10แต่จริงนะฮะถ้าพี่ดูแล้วที่มาในนี้มีคนเดียวน่าสนใจที่สุดนะฮะ เพราะว่ายังโสดอยู่นะ นอกนั้นเขามีคู่หมดแล้วตอนนี้โสดอยู่คนเดียว น้องคะสนใจรับ อบอุ่นหน่อยไหมคะ เนี่ย ช่วงนี้นะรูปไปคิดว่าเจนนิเฟอร์คี ส่วนซีกนี้เนี่ยเบนชลาทิศ อายกกัญชาคุณพ่อคุณแม่หน่อยเร็ว ไม่เป็นไรถึงไม่ให้ตังค์หนูก็โอเคนะคะวันนี้ ห้องไหนนะคะ จะได้ขึ้นห้องถูก เดี๋ยวเกิดเข้าห้องคุณพ่อจับผิดคนละยุ่งเลย คุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อ
ส่งไปห้องไหนเนี่ย
ได้ข่าวว่าคนดูแลสปายังไม่มีใช่ไหมคะ เนี่ยยังหาพ่อของเด็กไม่เจอเลย ยังไม่รู้ใครเป็นพ่อของเด็ก
ท้องมากี่ปีแล้วอ่ะ
ท้องมา10 ปีแล้ว
ช็อกโกแลต
รู้พี่ช้างอยากได้หนู
ค่ะ มีช็อกโกแลตของพี่จุ๋มค่ะ
พี่ช้างขา พี่ช้างขา อ๋อพระรุ่นนี้พระปลอม ถ้าเป็นพระจริงใส่จีวรหนูจะโกรธไหม
วันนี้ไปติดต่อข้างนอก
พี่ช้างอายทำไมล่ะพี่ช้าง ไหนๆเราก็เคยได้กันแล้ว รบกวนอีกสักครั้งไหมครับพี่
แผนกเสิร์ฟเค้ก
จับนมพี่จับนมหนูดูสิคะ หนูก็มีนมนะคะ
พี่ขอโทษนะพี่ช้างควักพระขึ้นมาทันที
เอาลงเฟซบุ๊กเลย
เฟซบุ๊กเลยค่ะ โอ้ยเฟซบุ๊กมันจะน้อยไหมนะคะน่าจะลง YouTube ค่ะ มาเป็นขอโทษนะคะมาเป็นล้าน
YouTube ขอเฮ้ยวันนี้อุปกรณ์ไม่ครบไว้อุปกรณ์ครบค่อยลง
อายเขาใช่ไหม
แม่จริงๆหนูก็สวยนะอยากดูไหมสวยแบบจริงๆยังไง
ขอโทษนะเข้า
จะบอกให้สวยที่สุด
ขอโทษนะคะเข้ามาปุ๊บกล้องเบลอเลยโฟกัสไม่ได้
เนี่ยสวยที่สุด
กล้องเบลอค่ะกล้องเบลอมากเลย
แล้วดูดีกว่า ดูดีขึ้นมาทันทีทันใดเลยใช่ไหมฮะ
เอาแต่หน้าเขาหวานนะคะ
ดูสิฮะหน้าด้านด้วยฮะ ไม่ใช่หวานอย่างเดียวนะด้านด้วย เป็นการสมน้ำหน้าคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ สมน้ำหน้าจริงๆเลย ไม่ใช่สมนาคุณนี่สมนาคุณผู้ผิด
สมนะ
พูดผิด คืนนี้
ไป
อย่าลืมหาใบทับทิมล้างตานะ
เก็บไว้ตรงนี้เว้ย
ป๋าคะ
ตะกี้ก่อนจะเข้ามาฝรั่งมองใหญ่อีนี่อะไรเนี่ย
ป๋าคะ
อีนี่มันมีขายในนี้ด้วยเหรอ
เด็กคนท้องหรือเด็กกำพร้านะ สงสารเด็กหน่อยนะ
โบนตะกี้เนี่ยโต๊ะข้างๆเขามองใหญ่อีนี่ขายที่นี่มีด้วยเหรอ
ไม่
ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
จะบอกว่าไอ้ผู้ชายเสื้อฟ้าเข้าไปห้องน้ำเหมือนเราเดินออกมาอย่างนี้มันมองหน้า โชว์หน้าเสร็จแล้วก็
ก็ถามต่อ
คงไม่เคยเห็นเนี่ยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์
บอกคุณหน่วย
ครับ
ผมยังจำบูลนะทริปแรกที่เขาไปกับผมได้เลย เดี๋ยว
ต้องเล่าออก ต้องเล่าออกอากาศ
เขาไปทริปแรกในประเทศ
อย่าเผาเลย
รู้สึกจะไปที่ไหนสักที่เนี่ยผมจำไม่ได้ ผมยังจำได้เลยโอ้โหเที่ยวนี้สุดยอด
เที่ยวนั้นเป็นยังไงบ้างคะคุณอาคะ
เปลี่ยนไปเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
เที่ยวทริปแรก
นั้นเขาขึ้นมาเขาบอกผมนี่ เป็น
เป็นแมน
ชำนาญเรื่องวิชาการ
อ๋อ
เขาบอกผมนี่ชำนาญเรื่องวิชาการนะครับ
ไป สร้างสีสันยามค่ำคืนฮะ สนใจเช่าวิกไหมฮะ โอ้ท่านี้สวยนะ ใครมีรูปช่วยแชร์ด้วยนะฮะ ครั้งเดียวในชีวิตที่จะโชว์ชุดนี้นะคราวหน้าจะเอาชุดใหม่มา ไม่ใช่หยุดโชว์ คราวหน้า
ค่ะ
ทำไมมาเดี๋ยวจะแต่งให้สวย
นี่
ให้ไหมลืมไปเลยว่า เราเป็นใคร
ใส่มงคลหน่อย
เฮ้ย ดูสิมันยับ
อะไรแล้ว
ถ่ายรูป
เราก็เชื่อว่าหน้าเราสวยที่สุดเช่นกัน ความจะเอาความสาวหรือก็สวยกว่า สดกว่า
อึมกว่าอึมกว่า
เอาเร่งไฟด้วย
โอเค อุ้ย มงคลล่วง
มงคลร่วง
ที่ดูขนาดนี้จนกลัว
อยู่ปกติดีแล้ว
ถ้าปากก็อ้ำ
น้ำอึ่ง
ไปรูปหนึ่ง
จอนนี่